สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถทรีทเมนต์ของเรานะคะ รถทรีทเมนต์หรือรถเปิดเส้นนะคะ เปิดเส้นให้น้ำเกลือ ไอ วี คนไข้ อุปกรณ์ที่อยู่ในรถมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามมาชมกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะของเราก็จะเป็นถุงมือ dispose นะคะ อันสีเขียวๆนี่คือ tourniquet ค่ะ เอาไว้รัดแขนให้เส้นฟูขึ้นนะ เส้นเลือดคนไข้ฟูขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Transpore เป็นพลาสเตอร์ค่ะ พลาสเตอร์ก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าพลาสเตอร์ตัวนี้หมดเราก็จะเอาตัวนี้มาเปลี่ยน ส่วนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเราก็จะมีเข็ม ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มเบอร์สิบแปดนะคะ อันนี้ก็เข็มเบอร์ยี่สิบสาม เราจะมีหลายเบอร์กว่านี้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากเราก็จะใช้สองเบอร์นี้นะ ส่วนชิ้นต่อไปนี้เราก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเปิดเส้นค่ะ ถ้าเราแกะเซตนี้ออกมาก็เปิดเส้นคนไข้ได้เลย ส่วนส่วนถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น urine collector เอาไว้แปะเวลาคนไข้ไม่สามารถฉี่เองได้หรือบอกฉี่เองไม่ได้ค่ะ ส่วนมากนี่อันไซส์นี้จะเป็นไซส์ของเด็กนะคะ อุปกรณ์ต่อไปของเราก็จะเป็นกรรไกร เอาไว้ตัดก๊อซหรืออุปกรณ์ต่างๆ เวลาเราเปิดเส้นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยเนี่ย เป็นเอมล่าค่ะ เป็นยาชา ส่วนถัดมาก็จะเป็นสำลีแอลกอฮอล์หรือสำลีบอลเรานั่นเอง เอาไว้คลีนทำความสะอาดฆ่าเชื้อต่างๆ ส่วนช่องตัวนี้ ช่องนี้เดี๋ยวดูก่อนนิดนึง ช่องนี้ก็จะเป็นสำลีแผ่นค่ะ หรือ alcohol pad ของ สาม เอ็ม ช่องต่อมาของเราก็จะเป็นพลาสเตอร์นะคะ เป็นพลาสเตอร์ไว้แปะเวลาเราเจาะเลือดเสร็จแล้ว มันก็เป็นการ stop bleed ได้เหมือนกัน ส่วนช่องต่อมาของเราก็จะเป็นสำลีแห้งนะคะ สำลีแห้งก็จะมีเยอะหน่อยนะ เพราะว่าคนไข้ทั้งวัน ส่วนถัดมานี่ก็จะเป็นไม้ดาม ไม้ดามก็จะมีหลายไซส์นะ ก็จะมีไซส์สำหรับเด็กเล็กเนี่ยนะคะ ไซส์เด็กเล็ก ส่วนเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้ค่ะ ไซส์กลาง แต่ว่าถ้าเป็นเด็กโตเด็ก สี่ห้าปี ประมาณสี่ปี สามสี่ปีที่เข้ามือใหญ่ๆ ก็ต้องใช้แบบไซส์ใหญ่ขึ้นมา ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นกอซค่ะ เอาไว้พัน ไว้พันดามมือหรือดามเท้า ใช้งานได้ อเนกประสงค์นะคะตัวนี้ ส่วน syringe เบอร์นี้ก็จะเป็น syringe เบอร์ M นะ syringe เบอร์สิบ อันนี้ก็จะเป็น syringe เบอร์ห้านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น syringe เบอร์สาม ส่วนตัวนี้นะ ส่วนมากเด็กเราเอามาเช็ดตัวนะคะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยคือยางรัดผม เพราะว่าผมเขาจะเปียกแล้วก็รัดไว้ เพื่อที่เราจะได้เช็ดตัวคนไข้ง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น oil เป็น oil อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ ส่วนมากเราใช้แอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะเป็น normal saline เอาไว้ทำความสะอาด หรือเอาไว้ฟิงเอาไว้ สำหรับดูดน้ำมูก อ่า อันนี้ก็จะเป็นเฮบิ แอลกอฮอล์นะคะ เอาไว้ clean ทำความสะอาดเหมือนกัน ตอนนี้คือน้ำต้มสุกนะคะ จะเป็นน้ำต้มสุกเฉยๆ แล้วก็เขียน วัน เอ็กไปไปด้วยค่ะ เขาจะมีเวลา เอ็กไปเขายี่สิบสี่ชั่วโมง เวลาเราป้อนยาคนไข้ เราก็จะให้เขาดื่มน้ำต้มสุกไปด้วย ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น tray เป็น tray เอาไว้ใส่พวกเข็มนะคะ เวลาเราจะเปิดเส้นแล้วก็ ฉีกแผลเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเส้นคนไข้นะ ตัวนี้ข้างล่างก็จะเป็นแอลกอฮอล์แผ่นค่ะตัวนี้ อันนี้เป็น Aqua Pak ค่ะ เวลาคนไข้ให้ออกซิเจนแบบว่า on flow อย่างเงี้ยค่ะ เปิดออกซิเจนเราก็จะต่อ ตัวนี้มันจะมีอุปกรณ์ในการต่ออีก จะมีท่อ ท่อเราจะเรียกว่าคองโก้ต่อออกมาอีก แล้วก็ตอนนี้เราก็จะ ต่อกับหัว หัวเกออกซิเจนนะคะ ตัวนี้ ลืมแนะนำตัวนี้ไปเลย ตัวนี้เป็นหัวเกออกซิเจนนะคะ เวลาเราจะเราจะให้คนไข้หรือพ่นยา เราก็จะต่ออุปกรณ์กับหัวเกตัวนี้ ส่วนหัวเกสีแดงๆนี้จะเป็นหัวเก suction นะคะ อันนี้ก็เป็นถังอุปกรณ์ในการ suction ตัวนี้จะเป็นสายซิลิโคนแข็งหน่อย เอาไว้ดูดสารคัดหลั่งค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้แรงดันสูงในการดูดนะ นี่ค่ะ อุปกรณ์คร่าวๆของเรา ส่วนถังอยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็จะเป็น ถังใส่เข็มค่ะ เวลาใส่ของมีคมเราต้องใส่เข็มเพื่อที่จะ ให้เจ้าหน้าที่ปลอดภัยด้วยนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นถังแดง ถุงสีแดงก็เป็นสัญลักษณ์ของขยะติดเชื้อค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราเปิดดูออกมาเราก็จะเห็นถุงไม้ถุงมือ ที่เราใช้แล้ว ส่วนข้างล่างก็จะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงทรีทเมนต์คนไข้ ห้องนี้จะมีเตียงทรีทเมนต์อยู่สองเตียงนะคะ ฝั่ง ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งทางซ้าย นะคะ เดี๋ยวเราคร่าวๆเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ